สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เอมไทย Channel จะพาเพื่อนๆมาทำข้าวผัดปูกันค่ะทุกคน วันนี้นะคะเอมมีข้าวนะคะที่เหลือค้างมาจากหลายวันแล้วค่ะ แต่เป็นข้าวกล้องนะคะ แล้วก็มีเนื้อปูนะคะที่ซื้อมาจากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของฝรั่งนะคะ เป็นแบบจัมโบ้แล้วก็แกะเนื้อเรียบร้อยนะคะ อยู่ในกระป๋อง เดี๋ยวเราจะมาทำข้าวผัดปูกันค่ะ ซึ่งในการทำข้าวผัดปูวันนี้นะคะ จะเป็นวิธีการที่ง่ายๆมากเลยนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องปรุงไม่มากนะคะ โดยที่เราจะมีตัวช่วยก็คือผงทำข้าวผัดของโลโบนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เอกก็จะตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ในระหว่างนี้เอกกำลังเปิดกระป๋องเนื้อปูอยู่นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเอกจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเนื้อปูที่อยู่ในกระป๋องจากร้านซูเปอร์ของฝรั่งเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีชิ้นใหญ่ขนาดไหนค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อเน้นๆเลยค่ะทุกคน น่าทานมากๆด้วยค่ะ ตอนนี้กระทะของเราก็ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวอย่างแรกเลยที่เราจะทำการผัดก็คือจะผัดกระเทียมที่เอสับไว้แล้วก่อนค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากว่ากระทะมันร้อนอยู่แล้วนะคะ ใส่ลงไปแป๊บเดียวกระเทียมของเราก็จะหอมแล้วค่ะทุกๆคน เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนที่เหลือลงไปเลยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆเบาไฟเป็นไฟกลางได้เลยค่ะนำแครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่ที่หั่นเป็นลูกเต๋าไว้นะคะ ลงไปผัดกับกระเทียมที่เราผัดหอมแล้วค่ะในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะตีไข่ใส่ลงไปผัดพร้อมกันกับผักที่เราทำการผัดไปแล้วด้วยค่ะทุกคน ยีไข่ให้พอแตกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ข้าวลงไปเลยค่ะทุกคน ซึ่งข้าวที่ใช้ในวันนี้อย่างที่เอ๋บอกข้างต้นนะคะว่าเป็นข้าวกล้องนะคะ มันก็จะมีความแข็งมากกว่าข้าวปกติอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะทำให้ข้าวผัดของเราออกมาเป็นข้าวผัดที่ไม่แฉะจนเกินไปค่ะ คนข้าวและส่วนผสมที่เรานำลงไปผัดแล้ว ให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ผงปรุงรสที่เป็นตัวช่วยของเราในวันนี้ในการทำข้าวผัดค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าข้าวจะติดกระทะนะคะ เพราะว่าวันนี้เอใช้กระทะเทฟลอนในการผัดข้าวผัดค่ะ ก่อนจะเติมผงปรุงข้าวผัดลงไปนะคะ เอจะใส่เนื้อปูที่เปิดไว้จากกระป๋องนะคะ ลงไปในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อปูมากก็ใส่ทั้งกระป๋องเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเอจะแบ่งส่วนหนึ่งนะคะ ไว้ทำกับข้าวตัวอื่นๆในเมนูต่อๆไปค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของตัวช่วยของเราในวันนี้ค่ะ ผงปรุงข้าวผัดตาโลโบนะคะ ซึ่งเอกจะใช้ผงปรุงข้าวผัดซองนี้ในการปรุงข้าวผัดปูในวันนี้ค่ะ หลังจากที่ใส่ผงปรุงข้าวผัดลงไปแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าข้าวผัดให้เข้ากันดีค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะเพื่อนๆ ในการจัดเสิร์ฟนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเสิร์ฟบนผักกาดหอม หรือว่าจะเสิร์ฟข้าวผัดกับแตงกวา แล้วก็เสริมด้วยมะนาวผ่าซีกเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวตัดความคาวของอาหารทะเลได้นะคะ แต่ในวันนี้เอมีผักกาดหอมนะคะ เพราะฉะนั้นเอจะเสิร์ฟกับผักกาดหอมค่ะ หน้าตาข้าวผัดปูของเราก็จะน่ารับประทานแบบนี้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เอไปทานข้าวผัดปูเผื่อเพื่อนๆก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ